สวัสดีครับวันนี้วันพฤหัสที่ 12 นะครับวันนี้ เซ็ตลงหนักเลยนะครับ โอเคแต่วันนี้มันที่น่าแปลกคือ น้ำมันมันขึ้นเมื่อวานนะหลายเปอร์เซ็นต์เลยแต่กลุ่มน้ำมันปสผเนี่ยแปลกมากผมยังคิดว่าเฮ้ยวันนี้สผคง ดึงตลาดไว้หน่อยนึง ท้ายที่สุดก็ร่วงนะครับ4ช่องมั้งประมาณนี้ป่ะ คือมัน เหมือนกับว่ามัน คนเขากลัวกันมากเลยนะครับ ก็เลย เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมให้ดูดัชนี ครับดัชนีอันนี้ก็จะดัชนีความผันผวนนะ VIX นะฮะ VIX นะครับ แต่ เพื่อนผมก็เรียกว่าดัชนีความกลัวแต่ผมก็ไม่แน่ใจนะมันคือผันผวนน่ะมันเวียงไปเวียงมาอย่างเงี้ยครับถ้ามัน เกิน50มันก็จะไม่ดีนะจริงๆบางคนผมก็ไม่แน่ใจบางคนบอก25ในอเมริกานะครับตัวนี้เล่นได้นะครับคุณแทงขึ้นแทงลงได้เลยเหมือนฟิวเจอร์ตัวหนึ่งนะครับอเมริกานี่มัน คือมันทุกอย่างเล่นได้หมดอะ CDS default ทุกอย่างแทงว่าไอคนที่กู้มา จะไม่มีเงินจ่ายมันก็ยังเล่นกันได้นะไปซื้อ noise ของเขาอะ คือมัน ไม่รู้เลยครับมันแทงว่า ใครโดนเหมือนกับกีฬาโดนปลดโดนอะไรเงี้ยเล่นได้หมดอ่ะอันนี้ก็ซื้อได้นะเนี่ยดูนะครับในวีคนะครับ คุณดูนะครับตอนโควิดเนี่ย วิ่งไป 4-5 แท่งเองนะครับวีคแล้วก็ลงอย่างรวดเร็วนะคือกลัวนี่กลัวมันไม่ใช่ความกลัวมันเป็นผันผวนตอนเนี้ยถ้าในวีคอ่ะมันเกิน42ตอนเนี้ยโอ้โหดูไม่ดีนะครับแต่สังเกตไหม ที่ผ่านมายังไม่เคยเกิน38นะในวีคนะครับ แต่ใน day เนี่ยเป็นขาขึ้นชัดเจนแล้วนะครับ จริงๆไอตัวเนี้ยนะครับมันไม่ใช่ขาขึ้นเราใน day มันเป็น sideway up ธรรมดาเพราะว่ามันจะไม่ค่อยมีเทรนนะครับสังเกตดูคุณดูดีๆนะ ดูจาก week เนี่ยมันก็อยู่อย่างเงี้ย ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงดูก่อนที่จะเกิดโควิดนะครับมาแล้วก็ปื๊ดไปทีเดียว มันเป็น ยิ่งมันสูงแสดงว่าคนตลาดหุ้นมันจะแกว่งตัวไปแรงมากไม่ทางใดก็ทางหนึ่งส่วนใหญ่ถ้ามันสูงมากๆมันก็คนมัน เพื่อนผมก็เรียกความกลัวแต่ผมไม่ค่อยแน่ใจลองไปดูแล้วกันนะครับผมว่า เนี่ย ตีนะครับถ้ามันยังอยู่อย่างนี้นะครับเราก็เล่นได้เหมือนกันนะเราตี trend line ตราบใดที่มันไต่ขึ้นไปเนี่ย หุ้นก็คงไม่หยุดร่วงนะครับ ก็คงผันผวนไปเรื่อยๆตรงเส้นเนี้ย แต่ผมว่า key point มันอยู่ 43 เนี่ยโอ้ยวันนั้นเนี่ยทะลุ43 เมื่อไหร่นะ ดาวโจนส์หรืออะไรเนี่ยคงเละเทะนะครับลองดูแล้วกัน แล้วนี้มาดูปตท.สผ.นะอันนี้ อย่างที่บอกนะอย่าให้หลุดตรงนี้นะวันนี้แปลกมาก หลายตัวนะครับหลุดโลแล้วโลอีกหลุดโลแล้วกระจายนะครับอย่าลองให้ดูหลายๆตัวแล้วกัน ดู2ชั่วโมง เนี่ยนะครับ2ชั่วโมงเริ่มทำตัวไม่ดีแล้วนะครับเริ่มมาอยู่ข้างใต้น้ำแล้วแต่เพิ่งอยู่อย่างเงี้ยมันยังไม่ได้บอกเทรนอะไร นะครับผมว่า ต้องใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งคือหลุดตรงเนี้ยทุกอย่างจบนะผมว่า ลงแรงแล้วเร็วนะครับ ตอนนี้มันอาจจะไม่ได้ต้องตามน้ำมันก็ได้นะครับอย่างที่ผมบอกว่าน้ำมันมันตื้อๆแล้วแหละ วันหนึ่งลงแรงวันหนึ่งขึ้นแรงก็สลับกันไป ยังเอาแน่นอนไม่ได้นะครับ ก็ ไม่รู้เลยครับว่าสงครามจะเป็นยังไงแต่ผมว่าสงครามมันก็ไม่น่าจะ คนมันก็เฉยเฉยๆแล้วนะ มาดู OR อย่างเมื่อวานบอกนะครับอันนี้ดู2ชั่วโมงนะ เนี่ยครับที่มาบอกที่เบรกตรงเนี้ยเรารับไม่ได้วันนี้ก็ตั้งนะครับ25.75ก็ไม่ได้อ้าวไม่เป็นไรไม่ได้ก็ไม่เอา อย่างเมื่อวานบอกที่ตั้ง25.75นะครับมันลงมาแยกนิดนึงนะถ้าคนตั้งเร็วๆก็อาจจะได้ ก็มีคนได้เยอะเหมือนกันนะครับ25.75แต่ผม <laughs> ไปตั้งช้าไปมัวแต่ไปตะลุมบอลกับตัวอื่นก็ ผมว่าอย่างทรง2ชั่วโมงใช้ได้เลยผมว่า รอหรืออาจจะย่อสักวันหนึ่งพรุ่งนี้หรือจะยืนแถวนี้ก็ได้ที่26 บาทแล้ววันจันทร์ ค่อยเล่นกันใหม่อะไรเงี้ย ผมไม่รู้นะดูจากพฤติกรรมเขาแล้วอะ ผมว่ามันทรงมันดี คุณสังเกตไหมมันไม่มีความจำเป็นอะที่จะต้องมาไล่ตอนนี้นะครับ จะไล่มาเพื่ออะไรครับตลาดมันไม่ดีอะแสดงว่ามันหรือมันมีอะไรดีซ่อนอยู่อันนี้เราไม่รู้จริง หรือจะมีดีลอะไรข้างหน้าไม่รู้นะครับถึงลากาไล่ขึ้นมาจริงๆ volume ดูดิ peak วันนี้ลง volume ก็ไม่มีนะอย่างเงี้ยเข้าเท้าทาง gap เข้าทางเป๊ะเลยตามทฤษฎี ถ้าคุณจะผมว่าถ้าจะ รอมันเนี่ยประมาณ26 25 75 26ก็ซื้อได้แหละผมว่านะแต่ต้องมีจุด cut loss นะครับ แต่ตอนนี้จุด cut loss มันยังอยู่กรอบล่างอยู่ตอนนี้ยังไม่มีจุดไหน ตรงเนี้ย2575ก็จะเป็นจุดซื้อจุด ที่เป็นบอกว่ามันแนวโน้มมันจะเป็นยังไงเท่านั้นเองแต่ถ้าเกิน27 2575ไอ้2750ผมว่า follow buy ไปเลยนะ อันนี้ก็ไม่BAM วันเนี้ย เราก็ซื้อคืนไม่มีอะไรนะครับตรงนี้ อาทิตย์นี้ก็เล่นไป2รอบนะครับวันนี้ได้ราคาโอเคเลยแหละ เนี่ยดูนะครับในวีข้างขวา ถ้าลงมาอย่างนี้โอ้โหผมว่าน่ากลัวนะ 15.7 โลเก่า อันนี้ไม่รู้นะครับถ้าพรุ่งนี้หลุดผมซวยนะ ไม่รู้จะโยนขายทันหรือเปล่า เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยตรงเส้นแต่เมื่อเช้าเราคิดว่าเฮ้ยมันทำตรงเนี้ยฐานเล็ก นะครับ เรามาอยู่ตรงเนี้ยอย่าดูจริงๆผมใช้2ชั่วโมงอย่าดู2ชั่วโมงนะครับ เนี่ย เพราะเมื่อวันก่อนเป็นอย่างนี้ใช่ไหม แล้วขึ้นไปแล้วลงมาเอ้ยอย่างนี้มันน่าโอเคนะมันเกิด divergence เล็กๆไอ้ convergence แต่ อย่างที่บอกนะไม่ค่อยได้ เชื่อได้ 50% นะครับใน time frame เล็กๆเราก็เลยคิดอย่างนี้ถ้าทะลุเนี่ยสวย แต่สภาพอย่างนี้ผมไม่รู้นะครับว่าจะเอายังไงก็ไม่เป็นไรอ่ะเราก็เล่นเล่นขายขายซื้อขาย ติดเล่นติดชึ่งไปเรื่อยๆไม่ต้องไปซื้อแบบ กะเอารวยนะครับเอาซื้อแบบพอประมาณ แล้วแต่ ไม่ต้องเอาเยอะนะครับผมว่าเผื่อเงินไว้ด้วย มันก็น่าเล่นได้นะใน day ก็เป็น oversold นะครับใน week ก็ oversold JAS เนี่ยรับรอมันมาไม่ถึงนะตรงนี้302ใน day นะครับไม่ใช่ในหน้าทางขวา week นะถามว่าเสี่ยงไหมก็เสี่ยงนะเดี๋ยวให้ชัวร์นะผมว่า276แต่มัน oversold ไปแล้วแต่ตัวนี้นะครับ บางทีนะมันบอกอะไรไม่ได้นะอยู่ที่เจ้านะครับถ้าเราเป็นเพื่อนเจ้าเนี่ยเราสบายนะ เพราะว่ามันอินดี้เหลือเกิน นะครับแต่เราก็เล่นตามนั้นไปล่ะเราก็ซื้อๆขายไปหลุดนี่ก็ลงมาตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับหลุด304 302เนี่ย ก็278ก็เตรียมเผื่อไว้ซื้อ อันนี้ไม่รู้ประกาศผลประกอบการเมื่อไหร่นะครับ JAS ผมไม่รู้แต่มันคงไม่ค่อยดีหรอกมั้งเห็น ที่ผ่านมามันติดลบผมก็ยังงงธุรกิจมันติดลบหรอมันก็มีลูกค้าเยอะไม่ใช่หรอ ทำไมขาดทุนทุกปีหลังๆงงอยู่นะครับแต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรกับเรานะครับเราก็ไม่ค่อยได้ดูอะไรกับผลประกอบการเท่าไหร่ ไม่แน่นะถ้ามันประกาศผลประกอบการมาลบอีกอ่ะเดี๋ยวก็วิ่งกระจายนะครับ ลองดูแล้วกันในนี้ครับ BDMS นะครับ เมื่อวานบอกทรงมันสวยนะเห็นนะมาเลยทะลุตรงเนี้ยใช้ได้แล้วเนี่ย250 25 25จริงๆก็ซื้อได้นะ แต่ระวังนะครับในวีคเนี่ยผมว่าขึ้นรอบเนี้ยน่าจะเป็นรอบสุดท้ายมาไม่รู้นะครับ เพราะดูแล้วมันไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่นะดู2ชั่วโมงนะคุณจะเห็นเลยว่าเนี่ยเห็นไหมครับเมื่อวานผมไม่ให้ดู2ไม่ได้ให้ดูนะ เนี่ยสวยไหม ใช้ได้เลยพรุ่งนี้คุณอาจจะ ขายตรงกรอบบนแล้วก็หนีไปเลยก็ได้แต่ถ้าเบรกไปก็ดี แต่ไม่รู้นะครับมันจะเบรกหรือเปล่า หรือคุณจะตี trend line นี้ก็ได้นะครับ อย่างนี้มันค่อนข้างจะต้องหลุด25 25คุณถึงจะต้องขายทิ้งเนี่ยทรงอย่างเงี้ยมันเป็นไม่รู้เลยเขาเรียกว่าอะไรนะมันจะมีชื่อเฉพาะผมจำไม่ได้หรอกแต่โค้งๆไปก็คุณต้องมีคนอยู่ก็ขายไป นะครับเดี๋ยวก็ ซื้อขายไปนะครับ BANPU วันนี้ลงพอสมควรนะครับที่เมื่อวานบอกว่า ขายไปก่อนแล้วมาซื้อต่ำ ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าก็ถือว่าส่วนต่างก็โอเคแต่ถ้าหลุดตรงเนี้ยผมเราจะเริ่มต้องเริ่มพิจารณานะ 11.3 นะครับวันนี้มาสัมผัสเลยนะ แต่ถ้าหลุดตรงเนี้ยผมอาจจะโยนทิ้งหมดเลยก็ได้ นะครับ 10.8 แต่ไอ้ถ่านหินมันยังโอเคอยู่อ่ะมันไม่ได้ลง มันไม่ค่อยเหวี่ยงเหมือนน้ำมันเลยนะหลังๆเนี่ยคือขึ้นแรงแต่เวลาลงก็ลงนิดเดียว ไม่เหมือนน้ำมันนะครับขึ้นแรงลงแรงเหวี่ยงกันอย่างโอ้โห รถไฟเหาะวันหนึ่ง 4% 5% อีกวันหนึ่งก็บวกลบอะไรไปเรื่อยๆแต่ถ้าเป็นวีคนะครับ 9.7 ตรงเนี้ยที่บอกนะครับเคยบอกประจำนะมีคนชอบถามว่าตรงไหนตรงเนี้ยในวีคทุกอย่างจบเลยนะครับเลิก 9.7 9.6 อีกยาอีกนานนะครับอีกตั้งเท่าไหร่ เกือบ2 บาท แต่ถ้ามันลงวันละ70 ตังค์3 วันก็ถึงแล้วนะ แต่ทรงมันยังใช้ได้อยู่แต่ใน day เริ่มชักจะทำแม่งแล้วนะครับระวังให้ดีนะ แล้วก็มีจุด stop loss นะครับพวกนี้หรือ ถ้าคุณไม่มั่นใจก็ไม่ต้องเล่นก็ได้นะ เพราะว่าถ้าไม่เล่นเราก็ไม่เสียตังค์นึกออกไหมครับเราก็ไม่ได้ตังค์ อย่างนี้เล่นกว่านะครับถ้าไม่เล่นก็ไม่ต้องเสียตังค์แต่ก็ไม่ได้ตังค์ก็เลือกเอาแล้วกันถ้าคุณมั่นใจ ก็ลองเล่นดูเล่นน้อยๆก็ได้ มาดูตัวนี้ GC อันนี้มีคนถามมานะ ผมก็บอกว่าไม่ต้องมายุ่งกับมันนะมันหลุด 54.5 ตรงนี้แล้วนะครับตรงเนี้ยหลุดเนี้ยนี่ลงมาเท่าไหร่10 บาทแล้วนะ แล้ววันนี้ทำไมต้องมากระแทกเหมือน IRPC ป่ะครับเห็นไหมแต่เกิด divergence เห็นไหมครับคุณดูแวบแรกเนี่ย convergence นะชัดเจนนะครับ ผมก็เลยเฮ้ยมันน่าสนใจนะ แต่ไม่รู้จะเหมือน IRPC ป่ะเมื่อวานที่ผมบอกว่าลงมา volume เยอะ กระแทกแรงเหมือนหุ้นเมืองนอกเลยเหมือน Facebook Netflix เลยนะครับลงอยู่ต่ำๆแล้วก็แทกอย่างนั้นหนักๆเลย เลียนแบบเขาหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เนี่ยแต่แล้ว RPC วันนี้ก็ลงอีกก็ volume ก็เยอะอีกผมก็ว่าแปลกๆคือลงมาขนาดนี้แล้วจะมากระแทกทำไมข้างล่าง อย่างเงี้ยมันเราน่าจับตามองอย่าง RPC GC เนี่ยชัดเจนนะครับ volume มหาศาลมหาศาลมากนะถ้าเทียบกับตัวมันเองเนี่ย เราก็อยู่ในเขต oversold นะครับแต่ถ้ารับตรงนี้ผมว่าน่าสนใจ10 10 43นะ บาท75นั่นเองหรือ low ไปข้างล่างโอ้ข้างล่างนี่โหดร้ายไปหน่อยนะ37 3725 43นะครับ3725ก็ดูกันไปแล้วกันถ้ามัน panic sell ตัวนี้ผมว่า น่าสนใจนะเพราะมันอยู่ในเขตคุณดูนะมันเกิด divergence ในเขต oversold แล้วนะครับทั้ง week ทั้ง day เนี่ย ถ้าเวลามันลงอ่ะตัวนี้มันจะเป็นตัวที่เด้งก่อน แต่มันก็จะมีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่งที่ว่า มันลงมายาวนานนะมันเป็นเทรนเป็น bearish อย่างชัดเจนนะ ถ้าเรามองในกลับกันมันอาจจะขึ้นไม่แรง แต่ผมคิดว่า มันยังดีกว่าไอ้ตัวที่เพิ่งลงนึกออกไหมครับตัวนั้นนะ gap มันจะเยอะตรงนี้ gap ยังไงก็ไม่เยอะนะครับระหว่างวันเด้งแน่ๆ ถ้าวันไหนดาวโจนส์ลงสัก1,000 จุดเนี่ยแล้วตัวนี้ก็กระโดด ถ้าสมมติพรุ่งนี้นะครับเอาอย่างนี้ วันนี้พรุ่งนี้ดาวโจนส์ลบ 1,200 ตัวเนี้ย ถ้าเปิดมาในช่องเนี้ย39 75 38คุณซื้อไปเลยผมว่าเด้งชัวร์นะครับแล้วดู2ชั่วโมงก็ได้ แต่ซื้อแล้วเด้งเด้งแล้วขายนะไม่ใช่ถือนะครับถือไปหนีไปก่อนคุณดูนะครับ เนี่ย ลงมาทั้ง3 time frame เนี่ยมัน oversold หมดแล้ว อันนี้เป็น super oversold นะนี่ยังเป็นเริ่มต้นยังไม่ได้ super oversold เท่าไหร่ก็ยังลงได้อีกแหละอาจจะวัน2วันผมว่าไม่ได้ worry อะไรนะครับเพราะเราไม่มีข้างบน ตั้งแต่ข้างบนเราไม่มีคราวนี้เราจะซื้อตรงนี้มันก็ พูดยากนะถามว่าน่าซื้อไหมก็น่าแต่ถ้าอีกใจหนึ่งก็โอ้โหลูกมันเยอะเว้ยไม่รู้มันมีอะไร รอยแท่ง2แท่งก็ได้นะครับหรือถ้ามันยังไม่ใน120นาทีมันไม่กลับตัว คุณก็ซื้อไปเถอะส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่งนะไม่ใช่คุณจะซื้อ 100% คุณซื้อไปหมดเลยตายนะครับแบ่งซื้อสัก 20% ก็พอแล้วรอดูแบ่งไม้ซื้อก็ได้ แล้วตามผมทฤษฎีที่ผมใช้เนี่ยสมมติว่าผมคิดตรงนี้ต่ำสุดแล้วผมซื้อตรงนี้นะสมมติซื้อไป 20% ที่45แล้วกัน ถ้าพวกนี้มันเปิดแท่งแดงใหญ่ผมหยุดนะครับผมจะไม่ซื้อเพิ่มผมจะไม่ถัว แสดงว่าไม้นี้ผมพลาดไปผมโง่ไป เราก็ต้องกลับมาคิดเอ๊ะถ้ามันขึ้นแท่งถัดไปมันขึ้นนะอย่างเงี้ยผมอาจจะซื้อเพิ่ม นะเคยอย่างที่บอกนะครับบางทีผมก็ซื้อเพิ่มไปเรื่อยๆจน อยู่ดีๆมันก็แดงใหญ่จบเลยซื้อมา5ไม้สุดท้ายไม่ได้อะไรได้นิดเดียว มันก็เป็นข้อเสียครับเพราะ เวลาหุ้นยิ่งขึ้นผมชอบถามใครว่าหุ้นยิ่งขึ้นยิ่งทำไงยิ่งซื้อนะครับไม่ใช่ยิ่งขายนะ ยิ่งขึ้นยิ่งซื้อยิ่งลงทำไงยิ่งขาย คิดเป็นเทรนนะครับ หุ้นยิ่งขึ้นผมถามทุกคนนะที่รู้จักทุกคนก็ไม่เคยตอบอย่างนี้นะครับหุ้นยิ่งขึ้นก็ยิ่งขายทุกคนตอบเหมือนกันหมด คือถ้ายิ่งขึ้นมันก็จริงมันเป็นเทรนเป็น bullish คุณก็ต้องยิ่งซื้อยิ่งซื้อยิ่งซื้อนึกออกไหมครับ โอกาสที่มันจะพลาดมันน้อย นอกจากมันจะตลบหลังเราไม้เดียวจบเหมือนBANPUมีอยู่ครั้งหนึ่ง ขึ้นมาทุกวันเลยนะครับหลายๆเปอร์เซ็นต์อยู่ดีก็ ทะลึ่งวันนั้น เปี้ยงเดียวหงายหลังไปเลยนะครับ5ไม้ที่ผ่านมาแทบจะไม่มีกำไรเลย โดนไม้สุดท้ายไม้เดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ก่อนผมจะแบ่งตัวดีๆใหญ่ๆซื้อ5ไม้อะไรเงี้ย ซื้อไปเรื่อยๆยิ่งขึ้นยิ่งไปเรื่อยๆอันนี้ก็ผมอย่างที่บอกนะครับผมว่าถ้ามัน panic sell ตัวนี้น่าสนใจนะน่าสนใจจะซื้อเพื่อเด้งนะครับไม่ใช่ซื้อเพื่อเป็นเจ้าของกิจการนะครับเราจะไม่ถือยาว TRUE เป็นไง วันนี้จริงๆมัน ผมตั้ง default เป็น TRUE นะมันเลยโผล่มา เอาตัวอื่นแล้วตัวนี้ก็ มาแล้วก็พูดได้นะครับ418อะไรเงี้ยแต่ตอนนั้น เนี่ยที่บอกนะครับมันมีช่องว่าง gap เห็นไหมใน week มันยังมีช่องว่างให้ลงเยอะ แต่ข้อดีของมันคือมันเพิ่งจะเริ่มลง เวลากลับตัวพวกนี้ถ้ามันกลับสามารถกลับตัวได้นะ มันจะแรงนะครับ จะขึ้นไปแรงแต่ถ้ามันเจอ panic sell ตัวพวกนี้จะลงลึก ถ้ามันสมมติพวกนี้อย่างที่บอกเราจนลบ 2,200 จุด ตัว TRUE อ่ะคุณ มาเจอกันเลยนะครับอาจจะ360 370 สบายๆนะเพราะมันมี gap นึกออกไหมครับแต่พอลงมาอย่างนี้คุณก็ต้องซื้อนะครับเพราะใน day มัน super oversold ถามว่าซื้อได้ไหมผมว่า ใน day น่ะได้นะแต่ถ้าหลุดตรงนี้เลิกนะครับ low เก่าตรงนี้ คุณตี trend line มันก็จบไปแล้วนะครับเพิ่งจบไป2แท่งนั้นนั่นเอง MAKRO เนี่ย นี่นะครับก็เหมือน GC นะครับเตือนมาหลายครั้งตรงนี้มี 2.39 ตรงนี้จริงๆตรงนี้สำคัญ 3825 นี่ก็ลงมา4บาทเท่านั้นเองไม่ได้เยอะอะไรนะครับที่เทียบกับ GC 10 บาท แล้วใน สังเกตไหมในขวามือใน week เนี่ย น่ากลัวมากนะคุณเห็นอะไรไหม มันมีจุดรับนะครับผมให้ดูนะย่อมาเลยนะเอากี่ชาติมาเลยเนี่ย1 2ตรงนี้ไม่ใช่นะประมาณตรงนี้ ไม่แน่ใจนะ3 4 5 6 ครั้งนะครับ แล้วตรงนี้เป็นครั้งที่7โอ้ยถ้าลงนะ ดูไม่จืดนะครับถึงแม้มันจะเกิด oversold แล้วนะครับ รอโมเมนตัมมานะครับพรุ่งนี้เอ้ยไม่ใช่พรุ่งนี้นะนี่ใช่วันศุกร์นะครับจะให้ดีต้องปิด3525แค่นั้นเอง นี่หรือ35นะ เอาให้พ้นเส้นเนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็น3525มากกว่านะหรือ35ก็ได้นะ ถ้าไม่ได้นะอาทิตย์หน้าจะเจอ29.50 บาทหรือ27เลยนะครับ โอ้โหผมถ้าลงแบบนี้ตั้งนานๆรอนะครับผมเอา29ก่อน29ก็5.75 บาทเท่าไหร่อ่ะ 14% แต่ใน day ใน day เนี่ยมันดีอย่างหนึ่งนะครับสังเกตไหมมันเกิดตึกจักยึกยักละเป็นอย่างเงี้ยเหมือนเกิด convergence เล็กๆนะครับแต่ผมว่ามันยังไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับ พรุ่งนี้นะครับถ้าไม่มีอะไร ยืนตรงนี้ไม่ได้นะครับต้องขอสัก35 25ขอให้บวกง่ายๆ25 ตังค์50 ตังค์ บวกยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับเกิน50 ตังค์ก็ดี แสดงว่าอาจจะกลับตัวได้แต่ถ้าหลุดตัวใครตัวมันนะครับ มาดู VIX นะครับไม่ใช่อิชิตันมีคนถามว่า หนีไปยังผมไปข้างบนแล้วนะครับตั้งแต่ก่อนปันผลแล้ว ตรงนั้นอะทรงนี่มันดีนะแต่อันนี้ผมไม่รู้นะครับว่ามันจะลงแรงขนาดนี้แต่ผมบอกว่าตรงเนี้ย เห็นครั้งแรกตรงเนี้ย11 บาทเราก็ไม่เล่นแล้วนะครับหลุดติ่งตรงนี้มา แล้วพอมันหลุดตรงนี้เห็นไหมวันนี้ คุณสังเกตไหมครับ ผมบอกเสมอโลยพวกที่มีเยอะๆอย่างเงี้ย วันนี้วอลุ่มมหาศาลนะครับ หลุดอาจจะหลุดเพราะโมเมนตัมไม่ดีแค่นั้นเอง อันนี้นะครับมีแค่3จุดคุณดู MAKRO เมื่อกี้นะ MAKRO เมื่อกี้มี 7.6 จุดนะครับเนี่ยถือว่า 3 จุดแล้วกันเป็นแนวรับหลุดทีเดียวไปเลยนะครับแท่งแดงใหญ่ เปิดแกปนิดเดียวเองนะ ถือว่า อิชิตันเนี่ยผมไม่ได้เล่นนะเหมือนกับผมเปรียบเทียบยังไงดีอะ เหมือนหุ้นที่ เราไปเจอในเหมือนสมัยก่อนในไนท์คลับอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปตึกตักตึกตักแล้วก็เราก็ เลิกครับจีบจีบไปจีบมาอะไรเงี้ยเราไม่ได้เล่นประจำนะพอมีคนถามมาเรามาดูกราฟสวยเราก็เล่นมันไม่เหมือนกับหุ้นที่เป็นผ่านมา BDMS BANPU GC ก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะเพราะมัน True อะไรอย่างเงี้ยดูออกไหมครับ BAM ตัวใหญ่อะปตท. JAS พวกนี้นะครับอันนั้นประจำ เล่นบ่อยปีหนึ่งไอ้พวกอิชิตันอาจจะเล่น5 ครั้งผมว่ามันอะไรอย่างเงี้ยนิดนิดนิดหน่อยคือนิสัยเขาผมไม่รู้หรอกว่ามันเป็นยังไง แต่ก็คงไม่เบานะมันคงไม่ไป30 กว่าใช่ป่ะ จำไม่ผิด <laughs> เนี่ยหลุดตรงนี้นะทุกตัวนะเป็นอย่างนี้หมดนะดูใน week นะครับ ใน week มี1 2 3 ติ่งนั่นเอง4ติ่งใน week ดูใน week 4ติ่งอ่ะ4ครั้งนะครับสุดจุดรับแนวต้านเนี่ยหลุด ถามว่าเสียไหมเสียเลยนะครับแล้ว volume ก็ใน day เยอะแต่ใน week ถือว่าไม่เยอะนะเพราะมันเยอะวันนี้วันเดียว พรุ่งนี้รอดูแล้วกันว่ามันจะกลับตัวได้ไหมถามว่าซื้อไหมไม่นะครับ ทรงพวกนี้เราไม่เล่นประจำครับถ้าเราไม่ชัวร์เราไม่เล่น เหมือนกับ UV อย่างเงี้ยปีหนึ่งเล่นครั้งสองครั้งนั่นเองผ่านตาละผ่านมาแล้วก็ผ่านไปตอนนี้ผมยังไม่รู้นะ UV มันผมเคยเล่นอยู่4 บาทเมื่อหลายเดือนก่อนตอนนี้อาจจะอยู่ไม่รู้สิ อาจจะไป 5-6 บาทหรือยังไง UV นะ แค่นี้เองนะ G อะไร PTSC ใช่ป่ะที่ของเบียร์ช้างเอาไปซื้ออ่ะ PSTC จำไม่ได้แล้วชื่ออะไรอ่ะนั่นน่ะนั่นก็เล่นนะ 2-3 ครั้งแค่นั้นเองแล้วก็จบไปแล้ว ครับเราก็ถ้าคุณจะเล่นเนี่ยคุณหาที่มันประจำประจำมันเป็นแบบคู่หูอะ นึกออกไหมครับที่มันคุ้นมือคุ้นพฤติกรรมอะ แล้วก็เล่นไปแล้วก็คุณจะรู้ว่าอ๋ออย่าง TRUE อย่าง JAS เนี่ยเล่นไปนานๆคุณก็จะจับได้เลยเจ้านิสัยเป็นยังไง ถ้ามันไม่เปลี่ยนเจ้าของไม่ใช่เปลี่ยนเจ้าคนทำราคานะ มันก็จะอีกแบบหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดู BTC แล้วกัน ลูน่าน่าจะเจ๊งเลยนะครับ <laughs> เมื่อวานที่บอก อย่าไปซื้อ น่าจะใกล้ศูนย์แล้วนะ ไม่ได้ดูนะครับ ก็ ถามว่านั่นไหมมันก็เป็นอย่างที่บอกนะมันเป็นการพนันอย่างนึงนะเมื่อวานที่พูดไปอะลูน่า ถ้าได้ก็รวยแต่ มันน่าจะไม่ได้อย่างที่บอกเมื่อวานนะ